ดื่มแอลกอฮอล์มากมันไปโผล่ที่ตับไงก่อนที่ตับจะแข็งนะคะเขาอักเสบก่อน การที่เราเบรกภาวะตับอักเสบได้ มันจะทำให้ตับไม่แข็ง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ไม่ได้เนี่ยเราต้องมีตัวช่วย ตัวช่วยครั้งนี้เนี่ยมันเป็นกลไกธรรมชาติที่เกิดจากจุลินทรีย์โพรไบโอติก แล้วถึงวันนั้นเนี่ยเราจะได้ธุรกิจเราจะได้ connection ในขณะที่สุขภาพเราก็ยังดีอยู่ด้วย วันนี้เรากำลังพูดถึงเคสนักดื่มสาย drink ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จำเป็นที่ต้องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง เช่น เพื่อสร้าง connection เพื่อสร้างธุรกิจ แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่กำลังทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องใช้แอลกอฮอล์อย่างเดียวไม่ใช่ แต่อันนี้เนี่ยเอาเป็นว่ามีเยอะแล้วกัน ดังนั้นในเคสอย่างนี้ในเคสที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยเราจำเป็นต้องมีตัวช่วย แล้วเป็นความโชคดีมากที่ประเทศไทยของเราเนี่ยมีโพรไบโอติกซึ่งเป็นกลไกธรรมชาติที่เขาอยู่ในร่างกายอยู่แล้ว มีโปรไบโอติกสายพันธุ์ไทยที่มีความสามารถในการลดอักเสบ เวลาที่มีปัญหาเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์มากมันไปโผล่ที่ตับไง มันไปทำให้ตับเนี่ยมีปัญหาก่อนที่ตับจะแข็งนะคะเขาอักเสบก่อน เพราะฉะนั้นการที่เราเบรกภาวะตับอักเสบได้ มันจะทำให้ตับไม่แข็งโปรไบโอติกแลคโตบาซิลัสพาราคาไซ เอ็ม เอส เอ็ม ซี สามสิบเก้าขีดหนึ่ง เป็นโปรไบโอติกสายพันธุ์ไทยที่มีบทพิสูจน์ในเรื่องของตับไขมันพอกตับและตับอักเสบ ดังนั้นในการที่จะสร้าง connection ให้ธุรกิจสำเร็จ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ไม่ได้เนี่ยเราต้องมีตัวช่วย เพราะไม่ใช่ว่าเราจะเข้าแก๊งดื่มครั้งเดียวจบ ครั้งเดียวได้ ครั้งเดียวเกิดธุรกิจมันไม่ใช่ แต่ว่ามันอาศัยระยะเวลาเป็นปีอะดังนั้นตัวช่วยครั้งนี้เนี่ยมันเป็นกลไกธรรมชาติที่เกิดจากจุลินทรีย์โพรไบโอติกที่เป็นสายพันธุ์ไทย และเขามีบททดสอบในเรื่องของการเบรกการอักเสบของตับ เบรกได้ตับไม่แข็งค่ะ แล้วถึงวันนั้นเนี่ยเราจะได้ธุรกิจเราจะได้ connection ในขณะที่สุขภาพเราก็ยังดีอยู่ด้วย